ชั่วโมงที่แล้วเลยเนาะ ชั่วโมงนี้คุณครูก็จะมาเฉลยการบ้านของชั่วโมงที่แล้ว เพื่อเสริมความเข้าใจกันนิดหน่อยนะคะ อ่ะ เฉลยการบ้านในแบบฝึกหัดที่ 1.10 นะคะ เป็นแบบฝึกหัดเรื่องของการหาคอรนอโดยการแยกตัวประกอบไปดูกัน มาต่อจากชั่วโมงที่แล้วนักเรียนเปิดหนังสือเปิดแบบฝึกหัดของนักเรียนที่นักเรียนได้ทำไปแล้ว ลองมาเช็คว่านักเรียนทำถูกหรือไม่ถูกนะคะ ถ้าใครผิดไม่ต้องตกใจ ใครผิดก็ไม่ต้องใช้ลิควิดลบ ใช้ปากกาแดงแก้ลงไปได้เลย สมมติ นักเรียนทำตรงนี้ โอเคทำแค่นี้ นักเรียนทำผิดใช่ไหม นักเรียนใช้ปากกาแดงขีด และนักเรียนก็เขียนใหม่ด้วยปากกาแดงตรงนี้ได้เลย ตรงนี้ไม่ต้องเอาลิควิดลบให้เสียเวลานะคะ ไม่ต้องเอาลิควิดลบให้มันสกปรก โอเค ใครผิดก็เดี๋ยวค่อยๆแก้ไปพร้อมๆกันนะคะ อ้าว มาเฉลยก่อนข้อที่1นี้คือไม่ยากเลย ข้อที่1ง่ายสุดเลย การหาคอรนอโดยการแยกตัวประกอบ โอเค วิธีทำ 9แยกได้เป็นอะไร 9 ก็แยกได้เป็น3คูณ3 3 3 9 โอเค ง่ายเลย เพราะว่ามันเป็นอะไร ตัวประกอบเฉพาะอยู่แล้วใช่ไหมคะ 3 มันเป็นเฉพาะอยู่แล้ว 15 ก็แยกได้เป็น3คูณอะไร 3คูณ5ได้15ดังนั้นคอรนอของอะไร 9 และอะไรเอ่ย 15 คืออะไรคะ คือมาจับเซตก่อน จับคู่ก่อน คือ 1 ตัวเลยคือ 3 ยุบรวมได้แค่ตัวเดียว ตัวนี้ส่วน 2 ตัวนี้มันแยกใช่ไหม แยกก็คือแยกก็เป็น 3 กับ 5 ดังนั้นคูณได้เลยเป็น 3 3 ตัวนี้ แล้วก็เป็นอะไรอีก 3 แล้วก็คูณอะไรอีก คูณ 5 ดังนั้นเท่ากับเท่าไหร่เนี่ย 3 3 9 9 5 4 15 คอรนอของ 9 และ 15 คือ ตอบอะไร คือ 45 ถูกกันไหมคะ ถ้าถูกติ๊กถูกได้เลย ถ้าไม่ถูกก็อย่างที่คุณครูบอก ใช้ปากกาแดงแก้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องตกใจ โอเค ข้อ2ไม่น่าถูก ไม่น่าผิดกันนะ เลขง่ายๆ แล้วก็นักเรียนส่วนใหญ่เข้าใจด้วย เนาะ ไม่ค่อยมีคำถามอะไร ต่อไปข้อ 2 วิธีทำเหมือนเดิม วิธีทำ 10 แยกได้เป็นอะไร 10 ก็แยกได้เป็น2คูณ5เท่ากับ 10 25 ล่ะ 25 ก็แยกได้เป็น5คูณ5เท่ากับ 25 โอเค จับเซต จับ อ้าว 5 เห็นไหมเหมือนกัน โอเค ยุบรวมให้เหลือตัวเดียว ส่วนตัวนี้ยุบไม่ได้ก็แยกออกมา ดังนั้น ดังนั้นเลย ดังนั้นคอรนอ ของคุณครูขี้เกียจเขียนนะ ของ 10 และอะไร 25 คืออะไร ก็คือ 2 2 ตัวนี้เลย เราเอาตัวจากตัวน้อยไปหาตัวมากนะ 2 คูณอะไร คูณ 5 ตัวนี้เลย คูณ 5 แล้วก็คูณ 5 ที่เรายุบแล้ว คูณอีก 5 ดังนั้นเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 5 10 2 5 10 คูณอีก 5 ก็เป็น 50 โอเค ตอบ 50 โอ้ ง่าย ทำได้อยู่แล้ว โอเค ต่อไป ถ้าใครถูกก็ติ๊กถูกได้เลยนะคะ ติ๊กถูกมาเลย จะได้รู้ว่าอันนี้เราเช็คกันเองแล้วเนาะ เวลามาเช็คคะแนนก็จะได้ไม่ยาก ข้อที่ 3 ข้อนี้ก็ไม่ยากเลขก็ยังง่ายอยู่ วิธีทำเหมือนเดิม 24 ก็เป็นอะไร นักเรียนเขียนทำงานให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้คุณครูจะเขียนให้มันไวๆเนาะ คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไป 24 ก็แยกได้เป็น 2 อันนี้คุณครูเฉลยเลยนะ ครูขี้เกียจ อันนี้เนาะ 2 คูณ 2 คูณ 2 แล้วก็คูณอะไร 3 มี 2 ทั้งหมด 3 ตัว แล้วก็มี 3 1 ตัว แล้วก็ 60 แยกได้เป็นอะไร แยกได้เป็น 2 คูณ 2 คูณ 3 แล้วก็คูณ 5 จับเซตกัน 2 ยุบรวมแล้วได้ 1 เซตแล้ว โอเค 2 อีก 2 อีกตัวหนึ่งเห็นไหม มี 3 3 ตรงนี้ยุบมาเหลือแค่ 3 1 ตัว ส่วนตรงนี้เป็นเศษ ไม่เป็นไร ดังนั้น คอรนอของอะไร 24 โอ้ย ปากกาดับอีกแล้ว 24 และ 60 คืออะไรเขียนเลย คือ 2 คูณอะไรคะ คูณ 2 คูณอะไร 2 ตรงนี้ 1 ตัว คูณ 2 คูณอะไรอีก คูณ 3 ไล่จากมากมาหาน้อย แล้วก็คูณ 5 โอเค เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย 120 ตอบ 120 ทันไหมคะ ประมาณนี้นะ ถูกก็ติ๊กถูกได้เลย โอเค นักครูคิดว่านักเรียนส่วนใหญ่น่าจะถูก ไม่น่ามีปัญหาอะไร ต่อไปเป็นยังไงกันบ้าง พอจะทำได้กันไหมคะ จากที่เฉลยมา คิดว่าทำได้นะ ไม่น่าจะอะไร เพราะว่าเลขค่อนข้างง่ายเนาะ แล้วเราก็เคยทำในเรื่องหรมมาแล้ว นะคะ แค่คอรนอเราเอาทุกตัว หรมเราเอาแค่ ที่จับเซตและยุบรวมกันได้ ยังจำได้อยู่เนาะ ถ้าใครจำไม่ได้ไปทบทวนคลิปเก่านะคะ โอเค โอเค ไปทำการบ้านกัน การบ้านนักเรียนเปิดไปที่หน้าต่อไปเลยคือหน้าที่ 28 การบ้านคุณครูจะไม่สั่งเยอะนะ คุณครูก็จะสั่งแค่ 3 ข้อเท่านั้นง่ายๆ ถ้านักเรียนมีเวลาว่างเหลือต่อจากนี้เหมือนเดิมเลย ครูอยากให้เคลียร์งานเก่านะคะ งานที่ งานหน้าๆที่คุณครูเคยสั่งไป แต่ว่าตอนนั้นเรายังไม่ได้มาเอาหนังสือและนักเรียนก็ต้องปริ้นเนาะครูอยากให้ลงแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยให้มันอยู่ในชุดเดียวกันเวลาเราเอาไปอ่านเป็นข้อสอบหรืออะไร เราจะได้ไม่ต้องหาไปหามานะคะ โอเคอ่ะการบ้านมีข้อ 4 ถึงข้อ 6 ในหน้าที่ 28 นักเรียนอันนี้คือย้ำแล้วย้ำอีกครูไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะคะ กรุณาดูคลิปให้จบ ถ้าดูคลิปไม่จบ ถ้านักเรียนมาถามคุณครูนักเรียนจะโดนดุนะคะ ดูคลิปให้จบก่อน ไม่ใช่มาถามครูคะการบ้านหน้าไหน นี่ไง ก็สั่งไปแล้วไง เธอไม่ดูคลิป เธอจะรู้ได้ยังไง ครูคะการบ้านมีหน้าเดียวเหรอคะ เพราะว่านักเรียนไม่ได้ฟังที่ครูพูดว่าครูสั่งกี่หน้า สั่งกี่ข้อ บางทีครูอาจจะหน้าที่ 28 แต่ครูสั่งแค่ 2 ข้อ แต่นักเรียนไม่ดูคลิปไม่ฟังแค่โอเค เลื่อนมา เลื่อนมาเห็นหน้านี้ ฉันก็ทำแค่หน้านี้ ถ้านักเรียนดูไม่ดูคลิปนักเรียนไม่ต้องมาถามนะคะ กลับไปย้อนดูคลิปให้จบ ถ้าใครมีคำถามสิ่งที่ครูพูดไปแล้วคุณครูจะดุนะคะ นักเรียนไปดูคลิปให้จบ ย้ำแล้วย้ำอีก ไม่ใช่เฉพาะวิชาครู คุณครูหลาย ๆ วิชาบ่นมามาก ๆ ว่านักเรียนดูคลิปไม่จบ แล้วก็มาถามกรอเอาอย่างเดียว แล้วก็ยังมีหน้ามาบอกคุณครูว่าก็คลิปมันยาวขี้เกียจดู แล้วคุณครูนั่งทำตั้งนานนะคะ นักเรียน ถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดเทอมมาจะเจอกันนะคะ พยายามดูคลิปให้จบคุณครูก็อุตส่าห์ตั้งใจทำตั้งใจสอนนะคะ ฝากไว้สำหรับคนที่ดีอยู่แล้วก็รักษาความดี ไปให้เสมอต้น